ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาทรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระทาง FM 89.5 MHz แห่งนี้ วันก่อนนี่ผมพูดกันเรื่อง สำนวน บางสำนวนที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ คนไทยเราอย่างที่บอกแหละ ว่าเวลาเปรียบเทียบอะไรก็มักจะเอาเรื่องใกล้ๆตัวของเราเนี่ยแหละมาเปรียบเทียบ วันนี้นี่ก็มีเรื่องสำนวนที่ก็ยังคงเป็นเรื่องของการหยิบยกเอาสิ่งซึ่งมันอยู่ใกล้ๆตัวขึ้นมาเปรียบเทียบ อันนี้เป็นสำนวนที่เกี่ยวข้องกับ ต้นไม้เกี่ยวข้องกับ พฤกษชาติอะไรประมาณอย่างนั้น อาจารย์สอพลายน้อยท่านก็ตั้งข้อสังเกตไว้หลายประการว่าคนไทยเราเวลาเอา ลูกโน่นลูกนี่หมายถึง ลูกผลไม้อะไรพวกนี้นะมา เปรียบเทียบเนี่ยทำไมถึงได้เปรียบอย่างนั้น เหมือนอย่างเวลาเราพูดว่า คนที่ถูกฟ้าผ่า แล้วก็สิ้น ชีวิตไปเนี่ยถูกไฟไหม้จนตัวดำเกรียม คนรุ่นใหม่จะเปรียบอย่างไรไม่ทราบแต่คนสมัยก่อนนั้นบอกหูดำเป็นตอตะโก ปัญหาคือ ตะโกหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้จักรู้จักแต่ขนมตะโก้ โก้เผือกตะโก้ข้าวโพดตะโก้มันนั้นไม่รู้เนี่ยนะ พอมาพูดตะโก ก็เลยงงทำไมต้องไปเปรียบดำเป็นตอตะโกตะโกนี่เป็นชื่อต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางเปลือกหนาสีดำ พอไม่มีใบก็มองเห็นแต่ต้นมันออกสีดำๆคล้ำๆเนี่ย วัฒนาการของคนที่ฟ้าผ่าหรือถูกไฟครอกตายเนี่ยก็จะเหมือนกับตอตะโกมั้ง คนแต่ก่อน ร่อนชไรก็จะพูดเปรียบเทียบว่าดำเป็นตอตะโก ปัญหาคือแล้วทำไมต้องตอตะโกทำไมไม่เปรียบว่าดำเป็นต้นตะโกคือสำนวนดำเป็นตอตะโกเนี่ยเรามักจะใช้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วอะในลักษณะซึ่งถูกไฟเช่นถูกไฟครอกหรือไม่ก็โดนฟ้าผ่าไม่ค่อยได้ยินว่าเอาไปเปรียบกับลักษณะอย่างอื่นหรือสิ่งมีชีวิต อื่นๆคืออันนี้พอจะ เดาเอาว่าการที่ใช้ว่าตอนั้นเนี่ยมันก็เหมาะสมแล้วละมั้งเพราะขึ้นชื่อว่าตอ ตอคือสิ่งซึ่งถูกตัดถูกทอนไปแล้วอ่ะ คือต้นไม้อ่ะเราตัดต้นมันก็เหลือแต่ตอซึ่งก็มัก จะตายไปอ่ะ นั้นการเปรียบ คนตายที่ถูกไฟครอกกับตอตะโกมันก็น่าจะเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง พูดถึงตอ คนสมัยก่อนนี่เขาจะเคืองมากเนี่ย เวลาที่ใครเขา ไม่เกรงใจพูดอะไรไม่เกรงใจทำอะไรก็ไม่เกรงใจเขาก็มักจะบ่นบ่นเปรยเปรยว่าเห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอ ทำยังกับเราเป็นหัวหลักหัวตอ เห็นผู้ใหญ่เป็นหัวหลักหัวตอ คือทำไมถึงต้องพูดอย่างนั้นก็เพราะว่า มันไม่มีความสำคัญแล้วไงคือไม่ต้องไปเกรงใจไปละไอ้หลักไม้ตอไม้มันพูดอะไรไม่ได้อะทำอะไรก็ไม่ได้ แต่ก็ว่าไปจริงๆเลยนะ คนหลังๆมาหลังจากที่ตัดไม้เรียบร้อยละ เอาไม้ไปทำ เครื่องเรือนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตอ เมื่อก่อนนี่ ตอ มันก็อยู่ตามภูเขาอยู่ตามที่ราบสูงหรือเนินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทิ้งไปอย่างนั้นเอง มาหลังๆนี่ก็มีเกิด ไม่รู้เป็นกระแสนิยมหรือยังไงก็ไม่รู้ก็ไปขุดตอพวกนั้นมา ตอต้นสักต้นมะค่าต้นอะไรก็ไม่รู้ล่ะไปขุดมาแล้วก็มาตกแต่งทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นเครื่องเรือนเป็นเก้าอี้บ้างเป็นโต๊ะบ้าง สวยอันนี้ต้องยอมรับว่ามันก็สวยเนื่องจากว่ารากไม้นี่ที่เราขุดมาพร้อมตอเนี่ยมันก็ดูดีอ่ะแต่สิ่งซึ่งเราไม่เคยได้ ใส่ใจ จำหรืออะไรเลยก็คือว่า ต้นไม้ที่มันเป็นตอแล้วเนี่ยอย่าลืมว่ารากมันยังมีอยู่แล้วมันก็ชอนชัยไปได้ หลายเมตรอ่ะ การที่เราไปขุดออกมาตอหรืออะไรนั้นเนี่ยมันทำให้ดินมันถล่มได้ พอเกิดน้ำ ฝนตกมามากๆเนี่ยมันไอ้ที่มันเกิดดินถล่มเนี่ยส่วนหนึ่งนะไม่ถึงขนาดทั้งหมดนะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราไปขุด รากถอนโคนในต้นไม้ที่เหลือตะตอนั่นแหละก็ แนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นก็ แต่อย่าไปขุดอย่าไปทำอะไรเลยธรรมชาติเขาช่วยเราอยู่แล้วล่ะทำไมเราถึงจะไม่เห็นคุณค่าตรงนั้น พูดถึงตะโกก็มี ต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับตะโกซึ่งมาพร้อมๆกันคือต้นมะพร้าว อันที่จริงแล้วเปลือกของต้นไม้ทั้งสองเนี่ยมันก็ดำพอๆกันนะ ผลมันลูกมันก็คล้ายๆกันแต่ว่า ผลมะพร้าวเนี่ยมันจะเล็กกว่าผลตะโก สำนวนเปรียบเทียบของคนไทยเราก็จะพูดกันว่าต่อหน้ามะพร้าวลับหลังตะโก คนรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าต้นมะพร้าวต้นตะโกเป็นยังไงไม่รู้นึกถึงแต่ของกินกันตะกี้นี้ตะโกก็นึกถึงตะโก้มะพร้าวก็นึกถึงลูกพลับ ลูกพลับจีนลูกพลับ ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยอาจจะรู้จักแต่ว่าจริงๆแล้วต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ามะพร้าวคือ ต้นไม้ ตะโกคือต้นไม้ไอ้ที่พูดว่า ต่อหน้ามะพร้าวลับหลังตะโกนั้นเนี่ยหมายความว่าต่อหน้าก็พูดเงี้ย พอลับหลังแล้วก็ไปพูดอีกอย่างหนึ่ง คือพูดไม่แน่นอนคำพูดกลับไปกลับมา หรืออาจจะ ต่อหน้าก็ทำดีลับหลังทำไม่ดีต่อหน้าก็ ดูดีแต่ลับหลังก็ ดูไม่ดีเหมือนคล้ายๆกับหน้าไหว้หลังหลอกอะไรเงี้ยแต่ต่อหน้ามาพลับลับหลังตะโกนนี่มักจะพูดกันเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คำพูด ยังไงก็ตามแต่เรื่องนี้นี่ คง มีคนตั้งข้อสังเกตกันเยอะแหละอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า คือมันไม่ได้หมายว่าเอา ผลมะพร้าวกับผลตะโกจริงๆแต่ว่าเอาชื่อมันมาคล้ายๆกันเนี่ยมาเปรียบมาเทียบกันมะพร้าวใช้ในความหมายว่ารัก ตะโกใช้ในความหมายว่าโกหกเพราะฉะนั้นต่อหน้ามะพร้าวก็แปลว่ารับไปแล้ว แต่พอลับหลังก็ตะโกคือโกหกอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ สันนิษฐานว่า อยู่ๆแล้วก็ลับหลังก็ไม่ได้ช่วยทำอะไรต่อหน้าก็รับปากเราเสียดิบดีอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเชื่อถือว่าสำนวนนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนใครเอามาใช้อย่างไรบ้าง ไปถึงเรื่องของ ชาวประมงบ้าง ชาวประมงเขาใช้แหใช้อวนเป็นประจำก็มักจะย้อมแหย้อมอวนด้วยยางไม้ อันนี้อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับมะพร้าวกับตะโกที่ว่าเนี่ยนะครับ ซึ่งเวลาเขาย้อมแหย้อม อวนด้วยยางไม้เนี่ยเพื่อให้มันแข็งแรงว่างั้นเถอะ ก็คงจะได้จาก ผลตะโกผลมะพร้าว แต่คุณภาพของยางที่ได้จาก ผลไม้ทั้งสองชนิดนี้นี่มันไม่เหมือนกัน ยางของตะโกเนี่ยมันจะทำให้เส้นด้ายแข็งหักง่ายสู้ยางของมะพร้าวไม่ได้ ยางมะพร้าวเนี่ยย้อมแล้วเส้นด้ายอ่อนนิ่มทนทานดีกว่า พอเป็นอย่างเงี้ยคนก็นิยมจะใช้ยางมะพร้าวมากกว่ายางตะโก แต่ปัญหาคือมะพร้าว หายากกว่าตะโก ก็เลยเกิดการ ฉ้อโกงกันขึ้นมาเอาตะโกมาปลอมขายเป็นมะพร้าว เวลาซื้อขายกันคนขายก็รับรองว่าเป็นมะพร้าวแน่ไม่ใช่ตะโกนะ แต่ซื้อเอาไปแล้วใช้ไม่ได้ผลดีก็กลายเป็นตะโกไปก็เลยเกิดมีสำนวนพูดกันว่าต่อหน้าเนี่ยมะพร้าว แต่ลับหลังเนี่ยเป็นตะโกก็เหมือนกับที่บอกแหละหน้าไหว้หลังหลอกโกหกหลอกลวงนี่เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้นว่าสำนวนต่อหน้ามะพร้าวลับหลังตะโกที่เราใช้กันอยู่นั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปกันอย่างไรบ้างมันแล้วแต่ว่าไปใช้ในวงการไหนอ่ะ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเนาะ พอเราพูดดำเป็นตอตะโก แล้วถ้าขาวล่ะจะขาวยังไง คนโบราณจะเปรียบเทียบว่าขาวราวกับหยวก บางทีก็บอกขาวราวกับหยวกกล้วย ก็แล้วแต่จะเป็นขาวผิวขาวเหมือนแตงร่มใบหรืออะไรก็ตามแต่แต่นี่พูดกันเรื่องของหยวก หยวกนี่ ก็คือลำต้นของกล้วยที่ ลอก กาบเขียวๆข้างนอกออกแล้วเหลือแต่ข้างในเป็นสีขาวเนี่ยนะบางทีเราก็เอามาแกงด้วยนะไอ้หยวกกล้วยเนี่ย คือให้มันดู เปรียบเทียบว่าโอ้หยวกเนี่ยมันสวยนะ หมายถึงมันอาจจะขาวนะ คนไทยเราดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้ขาวจั๊วะอะไรอย่างนั้นหรอก เพราะว่า คนไทยผิวค่อนข้างที่จะคล้ำอยู่ไปอยู่ไปก็ไป เกี่ยวดองกับชาวจีนชาวฝรั่งอะไรเงี้ยผิวเขาขาวผิวเขาเหลืองก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะดำมาก เรื่องของการเปรียบว่าขาวราวกับหยวกเนี่ยทีนี้ถ้าหากว่าจะให้มันเป็นสีชมพูเรื่อเรื่อเนี่ยก็จะเปรียบกับกลีบบัวบางทีก็เปรียบกับดอกมะลิแล้วแต่ว่าเราจะชอบอย่างไหนในบทกวีหนึ่งเนี่ยบอกว่าจำปาหนาแน่นเนื่องคลี่กลีบเหลืองเรืองอารามคิดคะนึงถึงนงรามผิวเหลืองกว่าจำปาทอง อันนี้ก็ไม่ได้พูดกันว่าขาวแต่ผิวน้องน่ะผิวเหลืองกว่าจำปาทองคนสมัยก่อนนั้นนี่เวลาจะ ทำให้ผิวตัวเองสวยเนี่ยเอา ขมิ้นมาขัดเอาผงขมิ้นมาขัดอาจจะมีสมุนไพรอื่นๆด้วยเนี่ยขัดเพื่อให้ผิวเหลืองถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นี่ผิวเหลืองตาเหลืองนี่คงต้องไปพบแพทย์แล้วล่ะเพราะว่ามันดูไม่ขาดวิตามินก็อาจจะเป็นดีซ่านหรืออะไรหรือเปล่า คือนอกจากจะเปรียบเทียบเรื่องสีสันของ พฤกษชาติต้นมงต้นไม้แล้วเนี่ยก็ยังมีการเปรียบโน่นเปรียบนี่ของ วิถีชีวิตแบบไทยๆซึ่งเอาต้นไม้เอาอะไรมาเปรียบเทียบ กันอีกมากมายแต่ขออนุญาตพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to experience new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี www.larts.rmutt.ac.th
คุยกันต่อว่าด้วยเรื่อง สำนวนที่เกี่ยวข้องกับพฤกษชาติทั้งหลาย ตะกี้นี้พูดกันเรื่องของ ตะโกเรื่องของมะพร้าวเรื่องของหยวกกล้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีต้นไม้บางชนิดซึ่งลักษณะแปลกกว่าไม้ชนิดอื่นเช่น เมื่อไปถูกไปต้องมันแล้วก็จะเกิดอาการคันเช่นต้นตำแยอย่างนี้ ต้นบอนอย่างนี้ ต้นตำแยนี่คันทันทีแต่บอนเนี่ยบางทีก็ คันบางทีก็ไม่คันก็ไม่แน่ใจหรือว่าเป็นเรื่องของแต่ละคนมั้ง คือ มีเรื่องถือกันมาว่าเวลาปอกหรือลอกผิวต้นบอนเนี่ยห้ามพูดว่าคัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคันขึ้นมาจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่อง ความเชื่อแบบไทยๆอ่ะปอกไปอย่ามาพูดว่ามันคันเดี๋ยวมันจะคันขึ้นมาตามคำอ่ะลักษณะของต้นไม้ที่ถูกต้องแล้วคันนี้เนี่ยก็เกิดเป็นสำนวนขึ้นมาเช่นเดียวกัน เวลาเปรียบ เทียบคนที่ ปากไม่สู้จะดีเนี่ยนะ คำว่าปาก ไม่ดี คนรุ่นใหม่นะขออนุญาตแทรกหรือระหว่างนึกออกเนี่ย คนไทยก็แปลกนะบางทีคำบอกเล่าปกติกับ ปฏิเสธ เรื่องไปมีความหมายเดียวกันอีกคำนี้แหละ ปากดีกับปากไม่ดี เวลาใครคนไหนปากเสียนะปากไม่มีหูรูดปากพูดแล้วก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เราก็พูดปากไม่ดี นี่คนรุ่นใหม่พูดเป็นเชิงประชดไง ปากดีอ้าว ว่าปากดีจริงไหมปากดีคือปากไม่ดีปากไม่ดีก็คือปากไม่ดี <laughs> เป็นเรื่องของยุคสมัยแล้วกัน มาถึง คนที่ปากไม่ดีชอบพูดเรื่องของคนอื่นเนี่ยบางทีก็พูดว่าปากตำแย หรือบางทีก็พูดว่าปากบอล พูดกันปากบุกซุกบอลปากคันน่ะคือเวลาเรา คันปากแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้เนี่ยนะมันจะต้องพูดมันต้องนินทาคนอะไรอย่างนี้สำนวนนี้น่าจะมีมานานแล้วนะเพราะสุนทรภู่เองก็บันทึกไว้ในนิราศเมืองเพชรไว้ตอนหนึ่งว่า ถึงบางบอนบอนที่นี่มีแต่ชื่อ คนเรื่องลือบอนข้างบางยี่ขันอันบอนต้นบอนน้ำตาลย่อมหวานมันแต่ปากคันแก้ไขมิใครฟัง อันนี้ก็แปลว่าท่านคงเห็นแล้วล่ะว่าลักษณะของคนปากบอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ บอนนอกจากจะใช้กับเรื่องของ ปากคันแล้วเนี่ยนะ เราก็ยังใช้กับมือด้วย มือบอน เราก็พูดกันอย่างนี้มือบอนเนี่ยคือ ชอบไปเที่ยวหยิบเที่ยวจับเที่ยวอะไร เหมือนบางคนอะ มือบอนไป แตะเอา ปลั๊กไฟฟ้ามือเปียกๆอ่ะหรือมือบอนไปหยิบฉวยเอาแจกันของคนอื่นเขามาดูเล่นแล้วมันก็ตกแตกอะไรเงี้ยมือบอนประมาณอย่างนั้น มีคำที่ชอบใช้เปรียบเทียบกับบอนอีกอย่างหนึ่งก็คือยางบอน บอนเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มียางแต่อาจจะไม่มากแต่ซึมๆเท่านั้นเองเพราะเหตุนี้เวลาเขาเปรียบเทียบพวกที่อยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้าหรือฟันแล้วเป็นแต่เพียงรอยขีดมีเลือดซึมออกมานิดๆอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเลือดออกเป็นยางบอน คือไปเปรียบกับยางบอนที่มีไม่มากนั่นเองอันนี้สำนวนนี้ก็ไม่ค่อยจะ เจอละ ลักษณะของการเปรียบเทียบอะไรไปเนี่ยเนาะ เวลาเราพูดไปคนรุ่นใหม่จะงงๆเหมือนอย่าง พูดเรื่อง ตัดไม้อย่าไว้หน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก คืออันนี้เอาให้มัน หมดสิ้นทั้งตระกูลกันเลยว่างั้นเถอะ คำว่าหน่อในที่นี้นี่ไม่น่าจะเป็น เฉพาะหน่อกล้วยหน่ออะไรมั้ง คือ พอเรา ตัดต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวมันก็แตกหน่อขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำลายอะไรเนี่ยเราต้องทำให้มัน ทำลายให้มันหมดอ่ะอย่าให้มันหลงเหลืออยู่ คำว่าฆ่าพ่ออย่าไว้ลูกนี่มันสะท้อนให้เห็นเรื่องของ ไม่อยากพาดพิงเลยแต่ก็พูดได้ฟังแล้วกันว่าการปกครองกันสมัยก่อนเนี่ยมันอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่คนคนเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยอยุธยาถ้าใครเคยอ่านพงศาวดารสมัยกรุงศรีอยุธยาก็จะสังเกตว่ามันมีการแย่งชิงราชสมบัติกันเกิดขึ้นเป็นประจำพี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่หลานฆ่าอาอาฆ่าหลานเหลือสำเร็จโทษเจ้านายอย่างเงี้ย เวลาเขาสำเร็จโทษทั้งหลายเนี่ยก็มักจะประหารไปถึงลูกซึ่งเป็นผู้ชาย ลัทธิที่มีการประหาร7ชั่วโคตรคำว่า7ชั่วโคตรคือนับขึ้นจากตัวเราเนี่ยขึ้นไป3คือพ่อปู่แล้วก็ทวด แล้วก็ลงไปอีก3คือลูกหลานเหลนอย่างเงี้ยฆ่าหมด ไม่ให้เหลือ พันเอาไว้เลยก็เลยพูดกันเป็นว่าฆ่ากัน7ชั่วโคตร สำนวนตัดไม้อย่าไว้หน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูกคือดูแล้วมันน่าจะเป็นถ้อยคำสำนวนของ นักการเมืองคนที่แสวงหาอำนาจซึ่งก็อาจจะ กลัวมั้งว่าตัวเองจะมีคนมาปองร้ายมาแก้แค้นในภายหลังอะไรประมาณอย่างนั้น การที่คน ไทยใช้ ลักษณะของต้นไม้ขึ้นมาพูดเนี่ย มันก็ อาจจะมองแล้ว มันมีด้วยหรือสำนวนอย่างนี้เช่นตาลยอดด้วนอย่างนี้ สำนวนนี้มันเก่ามากนะคือด้วยความที่ สมัยก่อนเนี่ยนิยมจะปลูกต้นตาลกันทีนี้ต้นตาลเนี่ยมันก็สูงไง ลักษณะของต้นตาลจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบตาลยอดด้วนเนี่ยมันไม่ใช่สำนวนที่ใช้กันทั่วไปเขาเปรียบกับผู้ที่ไม่มีทางจะเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยว่าเหมือนต้นตาลยอดด้วนไม่มีทางจะงอกเงยได้อีก หรือเอาไปเปรียบกับการสละกิเลสที่ละได้แล้วเด็ดขาดหมดสิ้นใช้เป็นสำนวนพระว่าละเสียแล้วมีรากตัดขาดแล้วทำให้ ทำ ไม่มีที่จะตั้งเป็นจุด ตั้งขึ้นมาแล้วเรียกว่าเป็นตาลยอดด้วน แต่ว่าตาลยอดด้วนคนรุ่นใหม่นี่น่าจะไปใช้ในเรื่องของอวัยวะสำคัญมั้งที่โดนตัดออกไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะเช่น ขันทีของจีนของแถบฝั่งอาหรับอิหร่านอะไรอย่างนั้นนะคือเป็นตาลยอดด้วนไปสละก็สำนวนอย่างที่บอกแหละมันก็มีเรื่องของการ ที่เรา ลงมาใช้แล้วก็เลื่อนเปื้อนกันไป ตาลนี่นะ มัน เวลาเราเปรียบเนี่ยเราจะมี สำนวนอยู่สำนวนหนึ่งคือสูงยังกับต้นตาลความจริงแล้วนี่เป็นสำนวนที่สุภาพมาก สำนวนที่ไม่สู้จะสุภาพเนี่ยเรามักจะพูดว่าสูงยังกับเปรต แล้วทำไมถึง เปรตขณะที่บางคนบอกว่า ตาล ก็เพราะว่ามันอาจจะอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าต้นตาลอยู่ตามวัด ตามวัดก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปรตซึ่งพอพูดถึงความสูงของเปรตเราก็จะบอกว่าเปรตมันก็เท่ากับต้นตาล มือมันก็ มือใหญ่เป็น ใบตาลอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เลย จะมีเปรตจริงเปรตปลอมอะไรก็ไม่รู้เราก็พูดแต่ว่าสูงเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลย สูงอย่างกับต้นตาลเนี่ยการที่เราไปบอกว่าแหม ผู้ชายคนนั้นสูงอย่างกับเปรตอันนี้ก็ฟังดู ไม่รู้จะชมหรือว่าจะ ตำหนิติเตียนเขาหรือเปล่า ลักษณะของการใช้ถ้อยคำสำนวน ที่เกี่ยวข้องกับ พืชพันธุ์ธัญญาหารพฤกษชาติอะไรทั้งหลายนั้นมีอีกเยอะแต่โดยเวลาจำกัดก็คงจะ พูดได้แต่เพียงบางสำนวนที่มันน่าสนใจเท่านั้นส่วนท่านจะอยากจะให้พูดเรื่องอะไรก็กริ้งกลางมาทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ